part นี้เป็น part end นะฮะ ที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ไว้ไป <laughs> ตกใจตกใจมาก เรามาดูบ้านเพื่อนต่อกันเลย ต่อไป Rainbow Dance Rainbow Dance <laughs> มือลื่นแล้วจับกล้องไม่อยู่อ่ะ ไอ้บ้า ขายทำไมวะ ไอ้บ้าเล่นบูเดน โอเคเพื่อนเราก็มีแค่นี้นะคะ ก็ เศร้าใจยังไงก็ไม่รู้นะพี่กลพี่กล นะ ก็เราต้องยอมรับนะคะ ตายแป๊บ แต่ก่อนที่เราจะจบ part เราจะมากินลุงหนวดแอะ เราจะ หาลุงหนวดกัน โอเค อันนี้เป็น part หกนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่หลุดไปก็ เอ้ยไม่ใช่ part หก อันนี้ไม่ใช่ part หก ที่หลุดไปเมื่อกี้ก็ part สี่ อันนี้ก็ part ห้านะ โอเค จบ part ห้านะ กินไอติมโคนช็อกโกแลต กินเลย ไม่อร่อย ซื้อมาทำแมวอะไรวะ ไม่อร่อยเนี่ย อ่า มีเงินนะคะ มีเงิน อุ๊ยอุ๊ย